วันนี้พามาชมงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนกันค่ะทุกคนที่จังหวัดเชียงราย แถวแถวอบจเชียงรายค่ะ งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด จนถึง ห้า มกราคม หกแปด ทุกคนค่ะ พื้นที่แต่ละโซนคือน่าเดินมาก มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งของกิน มีตลาดผลไม้ด้วยนะคะ สามารถไปเลือกซื้อได้ อยากจะบอกว่าตอนนี้อากาศดีแล้วก็คนยังไม่เยอะมาก เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงเทศกาลสิ้นปีซะทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนที่สะดวกไปตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนของดอกไม้จะบอกว่าเป็นดอกไม้ที่แบบสวยโดยเฉพาะทิวลิปค่ะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ น้องมีจำนวนมากอาจจะยังบานไม่ครบทุกดอก แต่ว่าถ้าเป็นช่วงสิ้นปีพอดีค่ะ คาดว่าน่าจะบานได้อย่างแน่นอนทุกคนค่ะ สามารถไปเลือกจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นของใช้เสื้อผ้าหรือแม้แต่ของกินคือเยอะมาก ที่สำคัญอากาศดีไม่ร้อนเท่าไหร่ ช่วงที่หนุ่ยไปก็คือช่วงประมาณสายๆนะทุกคน อีกอย่างหนึ่งวันนี้ค่ะ แอบไปช่วยน้องเขาซื้อขนมจีนด้วยนะ เป็นน้ำยาป่า แล้วก็น้ำยาปูของแกงใต้เลยค่ะทุกคน บอก บอกได้เลยว่ารสชาติอร่อย แล้วก็ไปอุดหนุนเพื่อนในการซื้อชาเขียวไปอีกหนึ่งขวด ทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณทางเข้า ทุกคนจะบอกว่าอย่างที่บอกก็คือต้องไปเห็นกับตาจริงๆ ถ้าดูจากคลิปอะอาจจะแบบไม่เหมือนของจริง ทุกคนต้องไปดูแบบตัวจริงๆกันที่งานได้เลย จัดที่แถวอบจเชียงราย แล้วก็พื้นที่จอดรถสะดวก สามารถเดินทางไปได้ง่ายๆ ใครไปไม่เป็นตั้ง location เลยค่ะ อบจเชียงราย แล้วเขาจะมีลานจอดรถให้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออก อย่างที่บอกถ้าไปแล้วจะชอบ ตรงนี้คือส่วนของกล้วยไม้ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นในเรื่องของน้ำตกเนี่ย ในบริเวณงานพื้นที่ค่อนข้างกว้างค่ะทุกคน ถ้าไปช่วงนี้อ่ะจะปลอดคนนิดนึง เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงวันหยุดอย่างที่บอก จะสามารถถ่ายรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยง่าย โดยที่ไม่ต้องแบบว่าคนเยอะเกินไป ทุกคนค่ะ มาเชียงรายช่วงสิ้นปีอยากให้ลองไปที่งานนี้กันดู แล้วจะบอกว่าเฮ้ยมันมีดอกไม้ที่สวยๆหลายหลายพันหลายแบบ ทุกคนต้องไปเห็นกับตาผ่านรูปผ่านคลิปวิดีโออาจจะไม่เหมือนของจริง แต่อย่างที่บอกก็คือว่างานนี้ชาวเชียงรายยินดีต้อนรับนะเจ้ามาแอวกันได้หลายๆคน สะดวกสบายดีแหมแหมอย่างหนึ่งอากาศบ่ฮ้อนเลยนะคะ แอบมีซาวด์แทร็กด้วยทุกคนจ๋าต้องไปดูกันเองค่ะ แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยสมจริงๆกับการที่แบบเขาทุ่มทุนในการที่จะ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ดู ทุกคนหลังจากนี้เอาภาพบรรยากาศมาดูกันแล้วกันเนาะ ภาคไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้ ต้องไปดูกันด้วยตาค่ะทุกคน นี่นี่คือดอกไม้นานาพันธุ์หลายอย่าง จะบอกว่าอินเทรนด์เนี่ยค่ะ ตัวน้องเต่าอ่ะ มีหมูเด้งหมูเด้งอยู่ข้างบนด้วยนะคะ ทุกคนต้องไปดูอย่างที่บอกสวยจริง โดยเฉพาะแต่ละดอกบางทีเราไม่เห็นนะหมายถึงว่าเราไม่รู้จัก แต่ไปดูจากสถานที่จริงนี้ รู้เลยว่า เอ้ย เขาตั้งใจที่จะปรับปรุงพื้นที่ แล้วก็เอาดอกไม้สวยๆ ตรงนี้คือลานที่สำหรับขายพวกต้นไม้ค่ะ จะบอกว่าแม่เขาได้มาสามต้น มีมะนาวไร้เม็ด แล้วก็กุหลาบอีกสองต้นค่ะทุกคน นี่ขนมจีนที่ว่าทุกคนจะไปเที่ยวได้ค่ะ งานมหกรรมดอกไม้เชียงราย